เข้าด้านนี้จ้า สวัสดีค่ะแม่แม่ จะไปนาเหรอคะ ทำไมแต่งตัวแบบนี้คะคุณแม่ มาทำอะไรที่นี่คะคุณแม่
ลูกเคพามากินข้าวจ้า
เหรอคะ
ลูกเคอยู่ดีมีแฮงนะคะ
ก็ขอให้รักกันตลอดไปนะคะคุณแม่ เราจะมีงานใหญ่ อันนี้ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำก่อนจ้า
เราจะมีงานใหญ่ข้างหน้า ลูกก็ต้องมาเลี้ยงไว้ก่อน นี่นะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาคาเฟ่นะคะ อันดับ 1 ใน 10 ของขอนแก่นนะคะ ที่บ้านหนูเองนะคะ เป็นคาเฟ่ร้านอาหารที่คนในหมู่บ้านนะคะ ไม่กล้ามาเลยนะคะ เพราะว่าราคาแพงมากนะคะ แล้วก็มีมาตรฐานนะคะ แต่สำหรับน้องเคซี่แล้วนะคะ หนูมองว่านะคะ สมบัติที่มีค่าที่สุดนะคะ ก็คือพ่อกับแม่นะคะ หนูก็เลยพาเพิ่นมากินข้าวนิดหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณเทวดานะคะ องค์ปู่นาคราชนะคะ ที่นะคะ เมตตานะคะ พาแม่เพิ่นมากินข้าวนะ บ่อยากให้ผู้อื่นว่าได้นะคะ แม่นบ่ถืกเลข แม่นบ่หยัง ส่ำให้เพิ่นพามากิน กะมาได้คือกันจ้า กะอาหารกะบ่แม่น กะกินอาหาร เราไม่ได้มากินเหล้ากินเบียร์ เรากินอาหารนะคะ พาเพิ่นมา เพิ่นก็อยากมาโดนแล้ว เพิ่นบ่มีโอกาสได้มานะคะ แต่ก่อนห้องเฮานา ท่านก็เมตตา พาไปกินข้าวหั้นนี่ ตอนนี้ก็คิดฮอดเพิ่นอยู่ดอกนะคะ FC ป้าจุงทุกท่านเลยนะคะ ที่เพิ่นเมตตาหนูมาตลอดเลยนะคะ มื้อนี้นะคะ น้องเคซี่มองว่านะคะ หนูก็ มันเกิดเหตุการณ์กับหนูหลายอย่างเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราก็สู้ต่อไปนะคะ แม่ๆ เข้าห้องน้ำด้วยจ้า ตอนนี้แม่ๆ เข้าห้องน้ำ มาด้านนี้ค่ะ ถอดแมสออกนะคะ เชิญด้านในรับอากาศบริสุทธิ์ค่ะ เดิน ถ่ายรูปตรงด้านนี้ให้หน่อยค่ะ เรียงกันถอดแมสค่ะ นะคะ ได้มาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ได้มาจริงๆ ค่ะ ยืนเรียงกันเลยนะคะ มาแบบนี้ละค่ะนะคะ ยิ้มค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ยิ้มค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ สวัสดี FC ก่อน เชิญค่ะ เชิญด้านในนะคะ นะคะ นี่แหละได้มาแล้วบัดนี้ เข้าไปข้างในเลยค่ะ พาแว คาเฟ่ ไม่ได้ถอดค่ะ ไป มาจากพาแวคาเฟ่เดินค่ะเดินเข้าไปอีกค่ะ เลี้ยวขวาค่ะคุณนายแดงก็อยู่นี่แหละ โอ้ยยายแดงอยู่บ่ เชิญเลี้ยวซ้ายนะคะป่าบูว่างบ่ปุ้ย ไปป่าบูเลยค่ะ นี่นะคะซุ้มนั่นซุ้มนี่ บอกยายแดงมากมือนี่เขาสิจัดการยายแดงเลยมือนี่โพดโพ ว่าไงลูกสาวสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ นั่งปลาบูขวามือเขาบอกว่ามาร้านพาแวคาเฟ่นี่จะถูกหวยจริงไหมมาดูกันค่ะ นี่ค่ะพาอันนี้คือหนูจองไว้แล้วค่ะเชิญค่ะไปนั่งเลยค่ะนี่แหละซุ้มปลาบู ใช่ค่ะ นี่ละค่ะ VIP สำหรับคาพาแวเชิญค่ะคุณแม่นะคะ นี่ค่ะ เคยมาไหมคะ
ไม่ค่ะ
มีแต่เศรษฐีละนั่งอยู่นี่ เชิญค่ะ ใครจะเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
งานนี้แหละ
อาจจะไปนั่งแงกันอีหยังคะ
บ่เอาบ่เอา
อันนี้ก็พี่สาวแม่นะคะแล้วก็แม่แม่นะคะแล้วก็จะสั่งอาหาร
ขอนั่งเคียงหน้าเลยค่ะ
โอ้นั่งสู้กันนะ บอกยายแดงว่าวันนี้สมน้ำหนักคุณเอียงค่ะ สวัสดี FC ค่ะ เอาเน่าห้องน้ำมาอีกแล้วนะ อันนี้
โอ้ยมาเที่ยงมาจะเข้าโลด
บรรยากาศดีร่มรื่นใช่ไหมคะ
มานี่อันนี้ดีวันนี้ เป็น98อันนี้
ใจได้ยังพากันถือลอตเตอรี่สิโอ้มีคนถูกหวยด้วยนะคะวันนี้
มาแม่นมันบ่ได้มันเป็นอัน748ของแม่มันผันเป็น8 4อยู่ทางลุแต่พี่บัดนี้อันนึงผันเป็น9 984ผัน9ผันบ่มีผันมันเป็น7
มาค่ะไปด้านนู้นค่ะมาค่ะ มาด้านนี้ค่ะ ถ่ายรูปค่ะหน้าน้ำนี่ค่ะ จะต้อง มาถ่ายรูปค่ะ เห็นไหมคะนี่เห็นไหมมาทั้งหมดเลยกระเป๋าวางไว้นะคะ ใครจะจ่ายคะวันนี้ <laughs> มาค่ะ ถ้าอยากเป็นเศรษฐีสนะสีสสีมิจะเศรษฐีเลยอยู่นี่ไปเชิญค่ะ เชิญด้านในค่ะ
โอ้ยสวยงาม
แม่แดงเล่าผลนะหดน้ำอยู่ผลเชิญด้านในค่ะ โอเคค่ะ เชิญค่ะ
เพิ่นบ่อยากมาเพิ่นยานเพิ่นได้ใจ
แม่เจ้าภาพค่ะ
โอ้ยเป็นตะขา
หันหน้ามานะคะ เออหันหน้ามาเดี๋ยวหนูสิทาย อ่ะหันหน้ามาค่ะ เออโอเคค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ มันย้อนแสงอ่ะหันหน้าไปด้านตะวันออกนะคะ
อันนี้ลายตาสิฮีบัดนี้
บ่ฮีดอกนี่เห็นบ่นี่เออ ได้มาแล้วค่ะ ได้มาแล้วเออนี่แจ้งมากเลยอ่ะหนึ่งสองสามค่ะ ยิ้มค่ะ เออหมูเจ้าก็ต้องเป็นแบบนี้ละยิ้มค่ะสวยค่ะงามนะปกไปนั่งค่ะทางอาหารค่ะ
คุณนายแดงเอ้ยมาโพดมาโพดเถอะเนาะมาและเด้หันอยากให้มา
แล้วมาแล้ว
มาเบิ่งมาแลกกันเด้อมีแต่อยากให้มาก็มา
อยากให้มามาเหรอเด้มือนี่ เขาบอกว่ามาพาแวจะถูกหวยเป็นล้านใช่ไหมคะ ตายค่ะเกินไปไหมคะสองงวดนี้ก็600,000งวดเมื่อกี้ก็400,000เจ้าของพาแวนี่ เลี้ยงนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ
พาแว
พาแวยินดีต้อนรับค่ะเต้
บาดบาดบาด
เอาตำลาวอยู่ๆอ่ะนะคะ
โพดมาโพดเถอะเป็นตะยู
เจ้าของนะคะ
มาโพดแต่รวยก็รวยได้ก็ได้ถือหลายก็ได้
นั่งเป็นคนด่า
เด้อ
คือบ่บอกแม่
อืม
มาหมู่บ้าน
บอกว่าเนาะ
บอกว่าก็66กับเก้าลามันลืมไป
ตอนนี้มันเลยอาบน้ำออกมันเลยเป็นหาหาบาทนี่ยังเศร้ามาก
ต้องสั่นเลยเหรอตำลาว
ไปโพดให้
ตำลาวตำยั่วตำลาวข้าวผัดจานใหญ่
ก็จะสิว่าในขนาด
ข้าวผัดจานใหญ่แล้วก็ยำ
อันไอ้หมูเส้นลงไห้ยังว่าอยู่คันออกหาหา
แกงส้ม
ลาไปละ
ปลาคอเลยก็สวยปลาช่อนก็โตโต
อ๋อนั่นสิมองให้เพิ่นพักที่ดีแท้ผู้คนงานก็ได้ผู้บริการก็ได้ผู้เสียยาให้ก็ดี
นี่ไง ปลาส้มปลาไส้
หันมาซื้อกับบ่กล้ามาหันตรงนี้มากินข้าวกินปลามาเบิ่ง
มาซื่อๆจังว่าสิมาจังได๋
มาบ่ได้
ปีกไก่ทอด
ต้องมาแบบว่ามีน้องมา
ปีกไก่ทอดสองอัน
ผู้เลี้ยงผู้เกียร์ก็เต็มที่บัดนี้มึงคักแท้บัดนี้ปื๊ดสิโทษให้เนาะ
เพื่อเอง ต้มกระดูกหมู เอาต้มอันนี้
ยาย ยาย ยายมาเปิดอันนี้ให้จักบาทแน่นี่ ย่างมาจักบาทแน่
ไม่ใช่น้ำปลา
ฟังนั่นแล้ว เปิดน้ำให้จักบาทแน่ ยาย เปิดน้ำให้จักบาทแน่
เอาเส้นเปล่านำได้หรอ
เปิดอันใด
หม่องหนึ่งหม่องหันเด้อนั่น
ปีกไก่ทอดละสองเด้อ ปีกไก่ทอด
เปิดก๊อกน้ำ
เอาน้ำแม่อยู่หั่นนั่น เออ เปิดให้แน่ เลี้ยว เลี้ยว
แม่นี่แม่
เลี้ยวไปพุ้นแม่ เลี้ยว
แม่ ไปพุ้นแม่ ย่างมาพี่
เออ นั่นล่ะ เปิดให้แน่
อันที่ฮอดนี่ยังว่าจะได้ก็ได้ ไอ้ยังก็ละบ่ละ
อ้าว น้ำคือบ่มา เปิดแนวใด
เปิดเบิ่งใหม่ก็ได้ บอกกันบอกไม่ได้บอก
เฮ้ย นี่ขนาดเลย
เปิด มันขวางอยู่นั่น เปิดให้มันซื่อ
เดี๋ยวเอาข้างนี้
อันบ่ มันยังบ่ไป ก็บ่หมุนทางหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ตามสบายนะคะ ซุมนี่แหละ VIP ที่สุดแล้ว
แรงงานซุมนี่นี่ พี่แบบหนึ่ง
แม่ยูโรขอ แม่ยูโรขอ แม่ยูโรขอไลน์เจ้า แม่น ลาวบอกว่าสิโทรมาขอเลข
87
ฮะ
087
ถ้าได้แต่งหน้าอยู่
บ่กล้าบอกให้ คันว่าขอ ยามบอกมันบ่บอก
เลขรถลาวแหม 25 นั่นแหม
ยูโรได้ 700,000 800,000 25 เลขรถลาวคันแดงที่มา 2507 ยูโร
ใช่ตัวก็มันข่อยเห็นข่อยก็สิได้คือกัน
จ้า แล้วตอนเพิ่นเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนำอีนางแปม เอา
ศูนย์เอียงก็แม่แดง
เอาเพื่อนสาว
087
เอาเด้อเพื่อนสาว
จ้า
เป็นหยังจังลืมบัดนี้ก็ว่าอันฮอดลำก่อนที่เฮา
จ้า
251 กับลืม 2 2 2
8612511
แหม มันบอกเลยว่ามันบ่ออกดอก 25 มันสิออก 52 มันบอกจังซี่เลย
เอาน้ำมันมัน
นางบอกถึงอุ๋งอิ๋ง เพราะว่านางเป็นคนพิเศษ นางเป็นเด็กพิเศษ
พิเศษหยัง
เขาบ่มือ
ท่านนี่มาเกิดนิ้วมือนี่คือ
แม่น
สามนิ้วที่เขาว่า
แม่น
อุ๋งอิ๋ง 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 ดังๆ อยู่
อุ๋งอิ๋งกับว่าส่วนอุ๋งแดงดอกค่ะนั่นนะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ เคซี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ คือเราจะมีงานข้างหน้าอยู่นะคะ คือแม่ๆ ความสามัคคีมีค่ากว่าสิ่งอื่นใดนะคะ คนเรานะคะ เกื้อหนุนกันนะคะ มันน้อยนักน้อยหนาที่คนตอนนี้นะคะ จะมีความสามัคคี แม่หนูก็มีแม่ๆ คอยไปนั่นไปนี่ด้วยกัน อันนี้ก็พี่สาวนะคะ นี่นะคะ รักกันสามัคคีกัน สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ